กระเด้งแรงครับ สปริงไกรอด เอ่อ สปริงเข็มชนวน กระเด้งออกมาแรง เพราะว่าเอา ไปพัน ไปพันเข็มมาใหม่ เอ้ย พันสปริงมาใหม่ สปริงอันเก่าล้า อันนี้เพิ่ง สปริงเพิ่งจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นของใหม่ นี่ เลยค่า K เลย เลยมีความ เอ่อ แนวต้านดีกว่า นี่ อันนี้ก็คือเหมือน เหมือนพวก สมอนิรภัยอย่างเงี้ยครับ โอ้ ทำเลย ไม่ค่อยได้ล้าง ปืนพกอย่างเดียวเลยครับ ตัวนี้เป็น CZ BRNO หกสามห้า นะครับ หกจุดสามห้า อันนี้ถอดมาเมื่อกี้ อันที่ถอดมาเมื่อกี้จะมีสามอัน นี่ จะมีอุปกรณ์สามอัน แค่นี้เองครับ แล้วก็อันนี้ก็ยกขึ้นมาเลย นี่เดิมๆนะครับ อันนี้ มีมีคู่มือพร้อม ยังอยู่ โอเค นี่ก็ใหม่ แต่มีพี่หลายท่านบอกว่า เอ่อ ยิงแห้งยิงมากไม่ค่อยดีครับ เพราะว่า ตรงนี้จะแตก ตรงนี้จะแตก เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เหล็กล้วน มันคือตะกั่ว ตัวนี้มันคือตะกั่วครับ ถ้า อืม ตัวนี้คือ ราคามันมันถูกครับ คนที่ขายต่อให้มา เป็นญาติกันเนี่ยครับ เป็นลุง คือ ขายก็เหมือนให้เอามาใช้ครับ ก็เลย เอามา แต่จริงๆแล้ว ถ้าเล่นถ้าถ้าถ้ามองตัวนี้อยู่ ถ้าเป็นผมผมไปผมแนะนำให้ไปเล่นพวกอืม แอล ซี พี Ruger แอล ซี พี หนึ่ง แอล ซี พี สอง อะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมผมชอบ แอล ซี พี หนึ่ง นะ แอล ซี พี หนึ่ง ดูดูแบบ กลไกไม่ค่อยเยอะ ถ้าไม่ แอล ซี พี ก็เป็น Barista Nano Barista Nano สองตัวเนี่ย แล้วก็เควิน เควินก็น่าใช้ น่าใช้มาก คา ปืนที่นี่คือ <laughs> ก็ ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับ เควินคาแต่ส่วนตัวชอบเอ่อ แอล ซี พี Ruger ครับ ชอบ แอล ซี พี หนึ่ง นี่กลไกมีแค่นี้เอง พอถอดเอ่อถอดด้ามมาก็ จะถอดไหมครับ ถอดถอดก็ได้ถอดถอดมาขนาดนี้แหละ ไม่มีปากกา ปอก เหมือนเอาปอกเดิม กระปอกแท้เก็บไว้ที่ยิงไปแล้ว เอามาลองครับ เอามาลองเข็มเหมือนลูกดาย คาไว้ลำกล้อง ยิงแห้ง ก็เลยเอานี้มาลองเพราะว่าเข็มมัน เข็มพุ่งไปเนี่ย เข็มเนี่ย มัน ผมไม่รู้มันจะบอกว่าอะไร มัน มันดูแบบ ไม่ กลัวหัก กลัวเข็มหัก น่าจะเป็น เหล็กสแตนเลสหรือเปล่า น่าจะเป็นเหล็ก ส่วนตัวกลัวแตก ตัวนี้ กระเสานี้ ก็ควรระวังนะครับยิงแห้งเนี่ย ผมเนี่ยเป็นมาละ หาอะไร แป๊บปุ๊บ นี่ของผม ชุดเก่า ชุดเก่า นี่ครับ ยิงแห้งบ่อยตัวนี้หักไปเลย